เจอพี่เวฟอีกแล้ว ดีใจนะคะที่ได้เจอกันอีก
ดีใจนะครับที่จะมาด้วยกันครับ
เอ้ยเก่งเว้ย
ก็ฉันมันดีใจ ที่เธอบอกกันให้เธอเป็นความมันออกไปฉันขอแค่เพียงเธอโอ้ ดาดำจะดำจะดำดาดาดา เหมือนเราไม่เคยไกลกัน
อุ้ย แล้วก็ต้องเดินเข้าวง โอเค คนสวยคนสวยของทริป